बुद्धं शरणं गच्छामि।
สวัสดีครับครูแจ็คนะครับสำหรับคลิปนั่งเล่าก็ผ่านไปแล้ว สอง อี พี นะครับ อี พี แรกก็จะเป็นเรื่องของตำนานพระพุทธรูปปางนาคปลกนะครับ อี พี ที่สองก็จะเป็นเรื่องของ องค์พระพิฆเนศนะครับ วันนี้ครูแจ็คตั้งใจจะมานั่งเล่าใน อี พี ที่สาม ในเรื่องของพระเจ้าพิมพิสารและเจ้าชายอชาตศัตรูนะครับ พระเจ้าพิมพิสารท่านเป็นพระมหากษัตริย์ครองเมืองราชคฤห์ในแคว้นมคธนะครับ ท่านเป็นผู้ที่สร้างวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ถวายสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็คือวัดเวฬุวันนะครับ พระเจ้าพิมพิสารท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทำนุบำรุงพระศาสนาให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางและมั่นคง มีความเจริญก้าวหน้าในพระศาสนา มีความรักในองค์พระพุทธเจ้าเป็นอย่างมากนะครับ พระเจ้าพิมพิสารยังช่วยเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปยังแว่นแคว้นอื่นๆ อย่างเช่นแคว้นตักกศิลานะครับ พระเจ้าพิมพิสารมีพระมเหสีชื่อพระนางเวเทหิ มีพระโอรสชื่อเจ้าชายอาชาติศัตรูนะครับ ในช่วงที่พระนางเวเทหิท่านตั้งพระครรภ์นะครับ ท่านทรงแพ้พระครรภ์มาก แพ้ท้องมาก ใครอยากจะเสวยพระโลหิตของพระสวามีนะครับ โหราจารย์ก็ได้ทำนายไว้ว่าพระโอรสในครรภ์เนี่ยเมื่อเจริญเติบโตขึ้นมา จะทำปิตุฆาตก็คือจะฆ่าพระเจ้าพิมพิสารลูกในท้องเนี่ยจะฆ่าพ่อนะครับ แต่พระเจ้าพิมพิสารก็ไม่ได้ใยดีในคำทำนายของโหราจารย์กลับให้พระโลหิตของตนเนี่ยนะครับให้พระนางเวเทหิเสวยเพื่อเป็นการ ระงับการแพ้พระครรภ์นะครับ แล้วก็ยังมีรับสั่งให้ดูแลพระโอรสในพระครรภ์เป็นอย่างดีนะครับ แม้แต่ว่าพระนางเวเทหิท่านไม่สบายใจนะครับ ท่านก็ไม่อยากให้พระโอรสที่จะเกิดมาเนี่ยจะทำปิตุฆาตก็คือฆ่าพระเจ้าพิมพิสารท่านก็จะทำการรัดพระครรภ์ การรัดพระครรภ์พูดง่ายๆ คือการทำแท้งนะครับ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารท่านรู้ว่าพระนางเวเทหิจะทำแท้งท่านก็สั่งห้ามไม่ให้ทำให้ดูแล พระโอรสในครรภ์ให้เจริญเติบโตขึ้นมาเป็นอย่างดีนะครับ เมื่อพระนางเวเทหิให้การประสูติ พระโอรสแล้วนะครับ พระเจ้าพิมพิสารท่านก็ขนานนามพระโอรสว่าเจ้าชายอชาตศัตรู อชาตศัตรูแปลว่าผู้ที่เกิดมาไม่เป็นศัตรูนะครับ เมื่อ พระเจ้าชายอาชาติศัตรูเจริญวัยขึ้นมา ท่านก็ไป คุ้นเคยกับพระเจ้าเทวทัต พระเจ้าเทวทัตผู้นี้นะครับ ท่านเป็นผู้ที่มีจิตริษยา ท่านเป็นผู้ที่จ้องที่จะทำลายพระพุทธเจ้าตลอดเวลา จริงๆแล้วพระเจ้าเทวทัตเนี่ยมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้านะครับ แต่ด้วยที่ท่านมีจิตริษยานะครับ ไม่อยากให้เจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ดีนะครับ ท่านก็ไปยุยงให้เจ้าชายอชาตศัตรูทำปิตุฆาตนะครับ ไปฆ่าพระเจ้าพิมพิสารเสียนะครับ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารรู้ว่าเจ้าชายอาชาติศัตรูจะมาฆ่าตน ก็ถามพระเจ้าชายอาชาติศัตรูว่าลูกจะฆ่าพ่อทำไมนะครับ ในเมื่อราชสมบัติต่างๆที่พ่อมีเนี่ยต่อไปพ่อก็จะยกให้ลูกอยู่แล้ว เจ้าชายอาชาติศัตรูก็ได้ตอบไปว่าท่านยังไม่ชราภาพอีกนานนักกว่าจะยกราชสมบัติให้รอไม่ได้นะครับ พระเจ้าพิมพิสารได้ฟังดังนั้นก็เลยยกราชสมบัติให้เจ้าชายอาชาติศัตรูทันทีนะครับ เมื่อเจ้าชายอาชาติศัตรูได้ขึ้นครองราชย์แล้ว พระเจ้าเทวทัตก็ยังยุต่อให้นะครับ ยังยุต่อให้พระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ยทำการประหารพระเจ้าพิมพิสาร แต่เจ้าชายอาชาติศัตรูก็ไม่อยากทำนะครับ ก็เลยสั่งให้พระบิดาไปขังคุกนะครับ ให้พระบิดาไปขังคุกแทน รอให้สวรรคตเอง แต่พระเจ้าพิมพิสารนานวันเข้า อยู่ในคุกนานวันเข้าก็ยังไม่สวรรคตเนื่องจากคุกที่พระเจ้าพิมพิสารอยู่เนี่ย เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเขาคิชกูฏนะครับ เขาคิชกูฏอยู่ที่อินเดียนะครับ คุกพระเจ้าพิมพิสารพอมองลอดหน้าต่างออกไปเนี่ย จะเห็นเขาคิชกูฏ บนยอดเขาคิชกูฏก็จะมีคันธกุฎี ก็คือกุฏิของพระพุทธเจ้านะครับ ท่านร่วมอนุโมทนาพลอยยินดีกับพระสงฆ์ที่ขึ้นไปเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ฟังพระพุทธเจ้าแสดงธรรมก็ร่วมอนุโมทนาพลอยยินดี ทำให้ท่านยังไม่สวรรคต และท่านก็ยังเดินจงกรมอยู่ในคุกนะครับ ด้วยพร้อมไปกับพระสงฆ์ที่อยู่บนเขาคิชกูฏนะครับ พระเจ้าอาชาติศัตรูรู้ว่าพระเจ้าพิมพิสารยังไม่สวรรคตนะครับ เนื่องจากเดินจงกรม มีการเดินจงกรมนะครับ ก็สั่งให้ทหารเนี่ยไปกรีดเท้าของพระเจ้าพิมพิสาร เพื่อไม่ให้เดินจงกรมได้นะครับ ต่อมาพระมเหสีของเจ้าชายอาชาติศัตรูนะครับ ได้ให้การประสูติพระโอรส พระโอรสของพระเจ้าอาชาติศัตรูชื่อพระเจ้าอุทัยพัฒน์นะครับ พระองค์ก็ได้รู้สึกถึงความรักที่พ่อมีต่อลูกนะครับ ก็เลยสั่งไปให้คนไปปล่อยตัวพระราชบิดาออกมา แต่ก็ไม่ทันการเสียแล้ว เพราะว่าพระเจ้าพิมพิสารถึงแก่สวรรคตนะครับ ท่านก็เสียใจมาก พระเจ้าอาชาติศัตรูก็เลยเสียใจมากที่ตนเองได้ทำอนันตริยกรรม อนันตริยกรรมแปลว่ากรรมที่หนักที่สุด อนันตริยกรรมนะครับ อนันตริยกรรมมีห้าประการได้แก่ หนึ่ง มาตุฆาตฆ่าแม่ สอง ปิตุฆาตฆ่าพ่อ สาม อรหันตฆาตคือฆ่าพระอรหันต์ สี่ โลหิตตุปบาทคือการทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงห่อพระโลหิต ห้า คือสังฆเภทคือการทำให้คณะสงฆ์แตกแยกกันนะครับ พระเจ้าอชาตศัตรูได้ทำอนันตริยกรรมก็คือการฆ่าพ่อเลยทำให้ตนเองไม่มีความสุขในชีวิต และต่อมานะครับพระเจ้าอชาตศัตรูก็ได้สำนึกในผลกรรมที่ตนเองได้ทำไว้ก็เลยไปขอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเนื่องจากหาความสุขในชีวิตไม่ได้นะครับพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงธรรมแก่พระเจ้าอชาตศัตรูนะครับพระเจ้าอชาตศัตรูจึงเกิดความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและขอปฏิญาณตนเป็นอุบาสกนะครับและขอขมาโทษแก่พระพุทธเจ้านะครับหลังจากพระเจ้าอชาตศัตรูเสด็จกลับไปแล้วพระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่พระสงฆ์ที่ประชุมอยู่ด้วยกันนะครับว่าถ้าพระเจ้าอชาตศัตรูไม่ได้ทำปิตุฆาต พระเจ้าอชาตศัตรูจะได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับ เนื่องด้วยพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยได้กลับใจกลับใจมาเป็นผู้อุปถัมภ์พระศาสนา เป็นผู้อุปถัมภ์ในการทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่งณเมืองราชคฤห์นะครับ การทำอนันตริยกรรมเนี่ยนะครับเป็นกรรมที่หนักที่สุดนะครับผู้ที่ได้กระทำอนันตริยกรรมทั้งห้าประเภทนะครับจะต้องตกนรก มหาอเวจีนรกคือนรกขุมที่ลึกที่สุดนะครับขุมที่สิบแปด พระเจ้าอชาตศัตรูได้ ถูกพระเจ้าอุทัยพัฒน์ซึ่งเป็นพระโอรสในการต่อมาเนี่ยได้ปลงพระชนท่านเช่นกันนะครับด้วยกรรมที่ตนเองได้เคยทำไว้นะครับท่านได้เคยฆ่าพ่อตัวเองให้ให้พ่อตัวเองตายนะครับต่อมา พระเจ้าอชาตศัตรูก็ถูกพระเจ้าอุทัยพัฒน์พระโอรสของท่านเองเนี่ยลอบปลงพระชนเช่นเดียวกัน นะครับซึ่งจริงๆแล้วพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยจะต้องตกนรกขุมที่สิบแปดก็คือตกนรกมหาอเวจีนะครับแต่ด้วยการสำนึกผิดด้วยกรรมดีด้วยกรรมดีที่ได้เคยกระทำในการทำนุบำรุงพระศาสนา นะครับก็ไม่ได้ตกในขุมที่สิบแปดก็ได้บังเกิดในนรกที่ชื่อว่าโลหะกุมพีนะครับเสวยทุกขเวทนาอยู่ถึง หกหมื่น ปีถึงจะหมดทุกข์นะครับจากเรื่องราวของพระเจ้าพิมพิสารและเจ้าชายอชาตศัตรูนี้ก็สรุปได้ว่าเราทุกคนที่เป็นชาวพุทธนะครับพึงสำรวมกายวาจาใจ พิจารณาสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดนะครับหากได้เคยล่วงเกินหรือพลาดพลั้งทำผิดไปแล้วก็ให้กลับใจสำนึกกลับตัวกลับใจและมาขอขมารับผิดนะครับสิ่งที่หนักก็จะเป็นเบาผ่อนหนักก็จะได้เป็นเบาได้และดำเนินชีวิตต่อไปตามสิ่งที่ถูกสิ่งที่ควรนะครับและรู้จักระมัดระวังตนตลอดเวลานะครับดั่งพุทธพจน์ที่พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ในสามัญญผลสูตรท่านได้กล่าวไว้ว่าการที่บุคคลได้เห็นความผิดโดยเป็นความผิดจริงแล้วสารภาพตามความเป็นจริงและรับสังวรต่อไปนี้เป็นวัฒนธรรมในวินัยของพระอริยะนะครับก็สำหรับเรื่องพระเจ้าพิมพิสารและเจ้าชายอชาตศัตรูนะครับที่ครูแจ็คมาฝากวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อยากให้เรื่องราวของเจ้าชายอชาตศัตรูและพระเจ้าพิมพิสารนะครับเป็นบทเรียนสอนใจเราให้เราทำแต่สิ่งที่ดีพ่อแม่นะครับเป็นผู้ที่มี พระคุณสูงสุดนะครับเราจะทำร้ายท่านไม่ได้นะครับการทำร้ายพ่อแม่เป็นกรรมที่หนักที่สุดนะครับเป็นเราก็ต้องรู้จักการกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปครูแจ็คเช่นเคยนะครับก็ฝากทุกโซเชียลต่างๆของครูแจ็คนะครับสำหรับวันนี้ขอพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับโปรดประทานพรให้ทุกๆท่านนะครับ มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความสุขสวัสดีนะครับสวัสดีครับ